สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะพี่น้อง พบกับช่องพร Channel คือเก่าละจ้า ยังไงเนาะพี่น้อง กลับบ้านกลับซองกันหรือยังเนาะพี่น้อง ปีใหม่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเดินทางกะ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ทั้งนี้ก็บ่ได้กลับเฮ็ดโอ มันก็โควิดนำแน่พี่น้องไปไสมาไสก็ลำบาก เป็นห่วงพี่น้องก็พากันรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็หยุดได้เมนูนึ่งปลาพี่น้องกับนึ่งผักตำตำแจ่ว เมนูจั่งซี้ล่ะมันกิน กินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะจ้ะที่เข้ามากดติดตามมารับชมให้เนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องต่างประเทศในประเทศ เพื่อนๆสปป.ลาวทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง มามาจ้ะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ เพื่อให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเลยจ้ะ มามาพี่น้องบ่เว้าโดนหรอกจ้ะ ตำแจ่วตำเองเด้อพี่น้อง ตำได้ หัวใส่นอค่ะ ผักหวานดีเป็นยังไงพี่น้องเลย นึ่งผักหวานหวาน เด้อพี่น้องเนี่ย ผู้ใดบ่กินข้าว กะหล่ำนึ่งหวานหวานพี่น้อง ตำด้วยหน่อข่าอ่อนอ้อม ดีเลยพี่น้อง หอม เป็นคนมักกินผักนะพี่น้องเนาะ ผักนี่มันหวานกะหล่ำ ว่าพี่น้อง อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเลยพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า